นี่ย้อนอดีตลูกเสือเก่า ตอนนี้มาจุดไฟ เดี๋ยวดูซิ
นะไปแจ้งกันมา
วิชาที่เคยเรียนมาเมื่อตอนป.5 ลูกเสือ <laughs> จะก่อไฟครับ แล้วหาอะไรปิ้งกินนี่ครับ
ไหนไปแจ็คอ่ะ
ได้ปลาอะไรไหนดูซิ นี่ปลา halibut เนี่ย
ฮอลลีวูด <laughs> เงาเสียง
ดูดิ ไม่รู้มันเรียก halibut halibut ไม่รู้เนี่ยโอ้นี่ดึงขึ้นมาสดๆเลยครับมาแล้ว พ่อเป็นไงไม่กิน
มาด้วย
นี่ ดู
ว่ามันกินลึกนะมันไส้เดือนผม
ยังโอเคยังโอเค โอ้นี่ได้ปลาอะไรดูซิได้ป่ะได้โอ้เบ็ดงอเลยเดินงอเลย
ตีละ
ติดป่ะดูที่ปลาอะไรดูปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรครับดูนี่ ตะกี้เห็นดึงมานั่นเลย
แบบแนบๆไปนะแบบ
ดูครับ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 เยอะด้วยเหรอ ดึงมา
โอ้โหงอเลยอ่ะคันงอเลย
นี่ดูคันงอเลย
คันงอเลย
ดูสิดู อ้าว
อุ้ยไปลุ้นปลาลุง
ปลาดูที่ปลาอะไร
ลุ้นปลา
ปลาหรืออะไรโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดด
เอากองไปใกล้ๆกับพี่อุ๊ดกองไปอีกกองอีกกองอีกกองอีก
โอ้ย เฮ้ยปลาอะไรมันสู้
กองอีก
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยปลาเท้าเหรอหรือไม่ใช่
ปลาเท้าปลาเท้า
ไม่ใช่
ปลาเท้าอ่ะปลาเท้า
ไม่ ปลาเท้ามันต้องยาวกว่านี้มั้งโอ้โหปลา
น่าสงสารเลยอ่ะ
โอ้ยพ่ออุ้ยอิดพ่ออุ้ยพ่ออุ้ยนี่ไงก็ไฟอยู่ตรงนั้นน่ะพ่อบอกอุ้ย ดู
ดีหน่อยกินไม่ลึกมาก
กินลึกอ่ะอ๋อกินตรงปาก
เออเอาไปเลี้ยงได้เลยในบ่อผมอุ้ย
โอ้ยยังป้าอยู่ไม่กินลึกกินแค่บาท
นี่
ย่างได้ก็ย่างเลยนะ
เองอ่ะ
นะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้บาทเลี้ยงได้
โอ้ยเลี้ยงได้เลี้ยงได้
ยังไม่ตายนะ
ล้างน้ำพ่อไปใส่ถุงไว้เอาไป
เลี้ยงได้
นะตรงนี้มันหน่อยว่าพี่ชัย
ได้
เออมันตรงนั้น คว้างน้องส้มคว้างให้โม่ไปไกลๆ เก็บบรรยากาศหน่อยเก็บบรรยากาศ
มานี่ตามเขาทำไมแม่อยู่นี่
ลักกี้กินปลาลูก
แม่อยู่นี่
ปลาอะไรไม่รู้พ่อ
ไม่รู้จัก
เออโอ้ยแต่ตัวนี้ใหญ่นะ โอ้
ไม่เคยได้เลยนะปลาแบบเนี้ย
อืม
เลยแค่นี้ ลองเอามันไปข้างหน้าแล้วก็พายหนีมัน
You. California dreaming about you.
อ้าวมาดู ลักกี้นะ
ตลกมากเลย
มันทำหนี
พี่ต่อดิต่อเร็วๆ
มันเดินหนีเดี๋ยวดูว่าจะกลับมายังไง
ต่อไปสิ ไปดิต่อดิ
ก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวเข้ามาก่อนมันเริ่มไปลึก เดี๋ยวดูมันดิ
โอ้ย
มันถึงกลัว
โอ้ยเพื่อนเดี๋ยว
ถึงกลัวพี่บาดไงนะ
เหมือนเขาจับปลาเลย
พอแล้วเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เกิดการต่อสู้กันนะ
ไปไหนนะ
งานนี้ใครจะชนะโอ้หานชนะครับ หานชนะครับโอ้ยหานขึ้นฝั่งแล้วครับ
หาชนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหนาวไม่ว่ายไปก่อนสิว่ายเนี่ย
ว่ายไปเลย
พี่ว่ายมาก่อน
ว่ายไปเลยแล้วไม่หนาว
ไม่ว่ายมาก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะหายหนาวไง
กูจะคงตะคริวกินนะ
ไม่กินว่ายเลย
นี่ไง
ว่ายลงไปแล้วแม่ไม่หนาวพี่ต้องจุ่มตัวลงไปให้มันหมด
แล้วลูกออกมาว่าเอาผ้าเช็ดตัวลงมาก่อน
<laughs> โกรธกลัวเลย
หนาว นะฮะไม่หนาวไม่ได้หนาว
ไม่หนาวพอนั้นมันไม่หนาว แล้วจี้มา
โอ้เจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้ว
เดี๋ยวพ่อละ
โอ้เจอพ่อแล้วเจอพ่อแล้ว
ของพี่โอ๊ตเอาลงอีกป่ะเอาลงอีกใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายนะ
โอเค
ดู
มันกระตุกเลยป่ะหรือมันไม่กระตุก
เจอพ่อเจอพ่อเจอพ่อลักกี้
วิ่ง
ลักกี้กลัวทำไม
วิ่งนี่
มันไม่ได้กระตุกใช่ไหมมันขึ้นมันได้เอง อ๋อมันติดแล้วมันไม่ดึง โอ้ไม่ไหวแล้วหนาว ไม่หนาวไม่ได้
มันวิ่งมันวิ่ง มันวิ่ง
เป็นอะไร
มันวิ่ง มันวิ่ง